ถ้าคุณลงทุนหุ้นอเมริกาแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมา รู้ไหมว่าเงินลงทุนของคุณอาจหายไปทันที 40% เข้ากระเป๋าสรรพากรของสหรัฐอเมริกา และตอนนี้มีหุ้นที่เป็นหลุมหลบภัยที่น่าสนใจ 2 ตัว และ 2 ตัวนั้นจะเป็นอะไรบ้าง วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ออมจะมาแชร์ถึงเรื่องภาษีมรดกของคนสหรัฐอเมริกากันค่ะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีกฎที่ชื่อว่า US Estate Tax หรือว่าภาษีมรดกสำหรับคนต่างชาติ ซึ่งถ้าเผื่อว่าคุณเนี่ยถือสินทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาเกิน 60,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 2 ล้านบาทไทย ส่วนที่เกินเนี่ยจะถูกเก็บภาษีในอัตราก้าวหน้าสูงสุดถึง 40% เลย ต้องบอกว่าเรื่องภาษีเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่เราเนี่ยเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่ความเสี่ยงในตลาดหุ้นเราสามารถจัดการได้ วันนี้ออมก็เลยคัด 2 หุ้นแกร่งที่เป็นเหมือนหลุมหลบภัย จากความผันผวนในตลาดช่วงนี้ แล้วก็สามารถควบคุมความเสี่ยงที่สุดในตอนนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ ก็เป็นเรื่องของภาษีมรดกของสหรัฐอเมริกา หรือว่า US Estate Tax นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีเพดานต่ำจนน่าตกใจ ก็คือเราเนี่ยจะได้รับการยกเว้นจากการเสียภาษีเนี่ยเพียง 60,000 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 2 ล้านบาทไทยสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งถ้าเราเทรดเกิน 60,000 ดอลลาร์นะคะ ส่วนที่เกินเนี่ยจะถูกหักภาษีนำเข้าของรัฐบาลสหรัฐสูงสุดถึง 40% เลย ซึ่งการขอคืนภาษีเนี่ยก็ใช้เวลานานนับปี แล้วก็มีขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อน รัฐบาลของสหรัฐเนี่ยมีอำนาจการเก็บภาษีมรดกของสินทรัพย์ในอเมริกาเนี่ยของชาวต่างชาติทุกคนนะคะ รวมถึงคนไทยด้วย หากเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันนะคะ เช่นเราเนี่ยเสียชีวิตลงนะคะ ทายาทของเราเนี่ยอาจจะได้มรดกในส่วนของหุ้นไปไม่ครบ แล้วก็ต้องผ่านกระบวนการที่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาหลายปีค่ะ ซึ่งสำหรับทรัพย์สินที่ติดกับดักของ US Estate Tax เต็มๆเลยนะคะ ก็จะมีหุ้นรายตัวในสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ว่าจะซื้อผ่านโบรกเกอร์ไหนก็ตามนะคะ ตัวนี้จะโดน แล้วก็เป็นตัวของกองทุน ETF ที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะคะ แม้จะกระจายความเสี่ยงแล้วนะคะ ภาษีมรดกตรงนี้ก็หนีไม่พ้นค่ะ และส่วนที่3นะคะก็คือเงินสดในบัญชีโบรกเกอร์ของฝั่งสหรัฐอเมริกา รวมถึงเงินที่รอลงทุนอยู่ด้วยก็ตามนะคะ และสุดท้ายก็คืออสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดและที่ดิน ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่ามีพอร์ตหุ้นอเมริกานะคะ มูลค่า 10 ล้านบาท ในส่วนที่เกิน 2 ล้านบาทนะคะ เราก็จะเสียภาษีถึง 40% นะคะ จาก 8 ล้านบาทนะคะ เราก็จะเสียไป 3.2 ล้านบาทค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ และถ้าถามว่าทางออกสำหรับในเรื่องนี้จะมีจุดไหนบ้างนะคะ ซึ่งทางออกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ การลงทุนผ่าน DRX ค่ะ DRX ก็คือตราสารสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ ที่ออกโดยสถาบันการเงินไทยนะคะ เป็นเกราะป้องกันภาษีมรดกแบบถูกกฎหมายเลย และทำไม DRX ถึงรอดพ้นภาษีนะคะ ในทางกฎหมายเนี่ย DRX นะคะถือว่าเป็นทรัพย์สินของไทยไม่ใช่ของอเมริกานะคะ จึงไม่อยู่ในข่ายของการเสียภาษีมรดกสหรัฐอเมริกา 40%นี้นะคะ แม้จะลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ตามสำหรับความสะดวกสบายนะคะ ก็คือสามารถซื้อขายผ่านเงินบาทบนแอปสตรีมมิ่งได้ทันทีนะคะ แม้จะตอนกลางคืนก็ตาม และเริ่มลงทุนได้ด้วยจากเงินจำนวนน้อยนะคะ DRX เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่จะตัดปัญหาทางความกังวลในเรื่องของภาษีมรดก 40%นี้ได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายใจในการส่งต่อมรดกให้ลูกหลานต่อไป โดยที่ไม่ต้องเสียทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์ถึง 40%นี้เลยค่ะ แต่ DRX นะคะเขาก็ยังมีข้อแลกเปลี่ยนของภาษีเงินปันผลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ด่านแรกเลยก็คือของทางสหรัฐนะคะ จะถูกหักภาษีณที่จ่ายจากต้นทางปกติ 30% หรือตามเรทที่ผู้ออก DR ได้เจรจาไว้นะคะ บางรายก็อาจจะต่ำกว่า และด่านที่ 2 ก็เป็นของทางไทย ก็คือเมื่อจ่ายปันผลเข้าบัญชีเราแล้วเนี่ย เราจะถูกหักภาษีณที่จ่ายอีก 10%นะคะ แต่ว่าเป็น Final Tax ข้อดีนะคะก็คือไม่ต้องนำไปยื่นรวมคำนวณกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตอนสิ้นปี และก็ลดความยุ่งยากก็คือไม่ต้องจัดการเอกสารภาษีข้ามประเทศที่ซับซ้อน และตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ล่วงหน้าด้วยว่าจะต้องถูกหักไปเท่าไหร่นะคะสำหรับนักลงทุนนะคะที่เน้น Capital Gain เนี่ยหรือว่ากำไรส่วนต่างจากการขายนะคะ มากกว่าปันผลเนี่ยข้อแลกเปลี่ยนนี้ก็ถือว่ายอมรับได้ เพราะว่าได้ประโยชน์ภาษีด้านอื่น เพราะว่าได้ประโยชน์ในเรื่องของภาษีด้านอื่นด้วยค่ะ และสำหรับข้อได้เปรียบของภาษีกำไรส่วนต่างหรือว่า Capital Gain Tax นะคะ ก็คือถ้าเราลงทุนตรงนะคะกำไรที่นำกลับเข้าไทยปีใดก็ตามเนี่ยต้องนำมารวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อาจจะโดนภาษีสูงถึง 35%ถ้าเรามีรายได้ที่สูง และต้องกังวลของเรื่องกฎหมายนำเงินเข้าประเทศด้วยนะคะ ส่วนถ้าเราลงทุนผ่าน DRX ในตลาดไทยนะคะ จะได้รับการยกเว้นภาษีกำไรที่เราได้จากการขายหลักทรัพย์นะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้กำไรก็จะเข้ากระเป๋าเราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะคะ ไม่ต้องยื่นภาษีแล้วก็ไม่ต้องไปปวดหัวให้ยุ่งยากด้วย แล้วทำไมถึงมองว่า DRX เนี่ยถึงชนะขาดในเรื่องของกำไรส่วนต่างหรือ Capital Gain นะคะ DRX เนี่ยจะเหมาะสำหรับการเทรดทำกำไรนะคะ เพราะว่าไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องภาษีเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อขายบ่อยแค่ไหนทำกำไรเท่าไหร่ก็ไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะ นี่คือข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของ DRX นะคะสำหรับนักลงทุนไทยที่ต้องการเติบโตจากการลงทุนในหุ้นสหรัฐ DRX ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ แม้ว่า DRX เนี่ยจะเหมือนได้เปรียบในเรื่องของภาษีนะคะ แต่ว่าก็มีข้อระวังเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า DRX นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยสภาพคล่องเนี่ยจะต่ำกว่าตัวแม่นะคะ นอกจากนี้เงินปันผลของ DRX นะคะยังถูกหักภาษีหลายต่อ ที่หักจากธนาคารผู้ออก DR เองนะคะ แล้วก็ 10% ที่หักจากนักลงทุนเองอีกนะคะ ทำให้ผลตอบแทนสุทธิจากปันผลเนี่ยก็ลดลงมากนะคะ เมื่อเทียบกับการถือครองผ่านโครงสร้างอื่น ซึ่งข้อเสียของ DRX ตรงนี้เนี่ยก็คือสภาพคล่องอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวแม่นะคะ แล้วก็หุ้นน้อยนะคะ ภาษีเนี่ยอาจจะมีหลายต่อหน่อย ซึ่งถ้าใครสนใจในเรื่องนี้นะคะ ภาษีมรดกหรือว่าการเสียภาษีของ DRX เนี่ยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือหุ้นหลบภัยที่น่าสนใจในตอนนี้นะคะ วันนี้ออมก็นำมา 2 ตัวนะคะ มีทั้งหุ้น Defensive นะคะ แล้วก็หุ้นที่มีโอกาสเติบโตในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนค่ะสำหรับตัวแรกที่ออมนำมาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหุ้น LLY นะคะ ก็คือหุ้นยานั่นเองค่ะ LLY เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมากกว่าแค่หุ้นยานะคะ เพราะว่าเป็นผู้นำในตลาดกลุ่มของยาลดน้ำหนักแล้วก็ยาเบาหวาน ที่มีความต้องการมหาศาลทั่วโลกเลยนะคะ ถือว่าเป็น megatrend ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็น megatrend ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมของสุขภาพไปด้วยสำหรับความแข็งแกร่งของหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive นะคะ หรือว่าเป็นหุ้นกลุ่มเชิงรับนั่นเองนะคะ หุ้นกลุ่มสุขภาพหรือว่า Healthcare เนี่ยเขาจะทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ไม่ว่าตลาดนะคะจะผันผวนนะคะ แต่หุ้นกลุ่ม Defensive เนี่ยก็จะมีความมั่นคงมากกว่านะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะคนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ยานะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี ความต้องการจะยังไม่หายไปไหนนี่คือข้อดีเลยนะคะ ข้อแรก 2นะคะการเติบโตนะคะ ซึ่งยาต่างๆของเขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้เติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยตลาดของโรคอ้วนนะคะ แล้วก็โรคเบาหวานที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ LLY เนี่ยเขาก็ยังมียารักษาอัลไซเมอร์แล้วก็โรคอื่นๆ ที่กำลังอยู่ในระยะของการพัฒนาอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแหล่งรายได้ใหม่ในอนาคต แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสในการเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตได้ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์กราฟของ LLY กันบ้างนะคะสำหรับกราฟของ LLY นะคะ ถ้าเราไปดูกันที่ Time Frame Week LLY เนี่ยมีการทะลุ Breakout High เดิมไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะคะ เงินทุนใน Time Frame Week เนี่ยยังเป็นไหลเข้า แต่ว่าเริ่มไหลเข้าบางลงนะคะ รายใหญ่ก็ยังสะสมอยู่เยอะ ส่วนถ้าเราไปดู Time Frame Day นะคะ Time Frame Day ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้น Bullish Stock เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเส้น Homilychart Rainbow ทุกเส้นเนี่ยนะคะชี้ขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงในระยะสั้นๆเนี่ยในระยะกลางเนี่ยเทรนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย หลังจากที่มีเงินทุนไหลออกก็คือเขาพักตัวนะคะ ราคาเนี่ยก็ย่อมาที่แนวรับของเส้น Homilychart Rainbow ในระยะสั้นคือสีเหลืองนะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยมีการเริ่ม rebound ขึ้นกลายเป็นเลข1ของ pattern 49ขาขึ้นแล้ว และเงินทุนนะคะ เปลี่ยนจากไหลออกเป็นไหลเข้าแล้ว ถ้าไหลเข้าเหนือเส้นศูนย์หรือว่าเส้นสีเหลืองนี้นะคะ ก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ รายใหญ่เนี่ยจากที่มีการลดลงเล็กน้อยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูที่ตลาดเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะตลาด NASDAQ ที่ตอนนี้มีการย่อแรงนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะ และถ้าเราไปเปรียบเทียบตลาดของ NYSE นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเงินทุนเข้าอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้น Defensive 1 ตัวที่น่าจับตามองเลยค่ะสำหรับหุ้นหลบภัยตัวที่ 2 ที่ออมได้นำมาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัว MA หรือว่า Mastercard นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้เลยนะคะว่าเป็นเสือนอนกินนะคะ จุดเด่นนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นค่าผ่านทางของระบบการเงินโลกเลยนะคะ เพราะว่าทุกการรูดบัตรเนี่ยคือรายได้ที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นหลุมหลบภัยล่ะ เพราะว่าได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อค่ะ เพราะว่าราคาสินค้าที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่าธรรมเนียมที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มากขึ้นตาม แล้วความมั่นคงของเขาคืออะไรนะคะ อัตรากำไรนะคะ หรือว่า profit margin เนี่ยสูงมาก แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงจากการปล่อยกู้เลย เพราะว่าเป็นแค่ตัวกลางไม่ใช่ธนาคารนะคะ ซึ่งหุ้น Mastercard หรือว่า MA เนี่ยเป็นหุ้นที่มี Economic Moat นะคะ เป็นคูเมืองทางธุรกิจเลยก็ว่าได้นะคะทำให้สามารถรักษาความได้เปรียบจากการแข่งขันได้ในระยะยาว เหมาะสำหรับการถือในระยะยาวนะคะ เป็นพอร์ตหลบภัยได้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า MA เนี่ยก็คือบริษัทที่สามารถเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจโลกโดยที่ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของหนี้สินของผู้บริโภคค่ะ และถ้าเราไปดูกราฟของ MA หรือว่า Mastercard กันบ้างนะคะสำหรับ Time Frame Week นะคะของ Mastercard เนี่ย ตอนนี้นะคะเทรนก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ Homily Rainbow ทุกสีเนี่ยชี้ขึ้นนะคะ เงินทุนนะคะใน Time Frame Week เริ่มเปลี่ยนไปไหลเข้าแล้วใน week แรกนะคะ แต่ว่ายังไหลเข้าอยู่ในโซนอ่อนแออยู่ ถ้าไหลเข้าอยู่เหนือเส้นศูนย์อันนี้จะดีกว่านี้นะคะ ส่วน Time Frame Day ตอนนี้นะคะ ต้องมองว่ารายใหญ่นะคะ อาจจะยังไม่ได้มีรายใหญ่มาควบคุมนะคะ แต่ว่าที่มีรายย่อยหรือว่าสีเหลืองๆเนี่ยทำให้ราคาขึ้นได้ไหมทำได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มีการลากราคาได้แรงเหมือนช่วงหุ้นที่มีรายใหญ่นะคะ ตรงนี้ต้องรอติดตาม ถ้า MA เนี่ยเริ่มมีรายใหญ่เข้ามานะคะ อันนี้ก็น่าจับตามองเลยค่ะ และตอนนี้นะคะราคานะคะก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวที่ยืนอยู่เหนือเส้น Homily Rainbow เป็นเลข 2 นะคะ เงินทุนเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมีการไหลเข้าอยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเล่นในระยะสั้นๆเนี่ยเราก็สามารถเล่นตาม pattern 49แล้วก็เงินทุนได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหุ้นหลุมหลบภัยทั้ง 2 ตัว ทุกคนมีหุ้น 2 ตัวนี้อยู่ในพอร์ตไหม ถ้ามีสามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ การลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องรู้ทั้งทางหนีทีไล่นะคะ อย่างเรื่องภาษีแล้วก็ต้องรู้จักทั้งการเลือกผู้ชนะอย่างหุ้นแบบหลุมหลบภัยค่ะ แล้วเพื่อนๆนักลงทุนล่ะเคยรู้ไหมว่าถ้าถือหุ้นสหรัฐอเมริกาเกิน 60,000 ดอลลาร์จะโดนในเรื่องของภาษีมรดก และทุกคนมีวิธีการจัดการความเสี่ยงในเรื่องนี้ยังไงบ้าง สามารถมาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer US Stock ของเราด้วยนะคะ